สวัสดีครับผมอยู่กับบุญรอดดั้มTeamครับ วันนี้บุญรอดพามาติดตามการกู้ของ DOOSAN ต่อฮะ นี่คือ ทางที่เจ้า ส้มลายฮะ เดินไปช่วยเจ้า DOOSAN 2 คันครับ เมื่อวานนี้ผมอยู่แค่ถึงแค่ตอนเย็นครับเนื่องจากว่าฝนตก ก็เลยรีบกลับบ้านก่อน ได้ข่าวว่าขึ้นแล้วนะคันหนึ่ง ขึ้นคันหนึ่งครับเหลืออีกคันหนึ่งครับคันแรกเลยครับที่กู้ยังไม่ขึ้นนะ ขึ้นไอ้คันด้านข้างนี่ฮะนี่ เดี๋ยวมาดูสภาพกันก่อนดีกว่ายามเช้าๆครับ นี่อากาศท้องฟ้านี่ก็ครึ้มอีกแล้วนะ ไม่รู้ว่าฝนจะมาอีกตอนไหน นี่ มืดครึ้มเลย เจ้าส้มลายนี่เราก็จอดอยู่นี่นะไม่ได้กลับบ้านนี่ฮะ คันนี้เมื่อวานนี่ที่ติดนี่ ขึ้นแล้วนะแต่ไม่ใช่คันที่ช่วยคันแรกนะฮะ คัน DOOSAN เบอร์3นั่นยังติดอยู่ ที่เราเดินเข้าไปดูใกล้ๆกันเลยดีกว่า ไม้แถวนี้ไม่ต้องพูดถึงครับ โล่งหมดแล้ว ดูดิเอามาช่วยจนจะหมด อยู่แล้วครับยังไม่ขึ้นเลย ไปดู
ไหม
นี่
เอามาไม่เห็นใคร
วันนี้อาจารย์ชูมานะ บินตรงมาโดยด่วนครับมาจากสุรินทร์เพื่อมากู้ DOOSAN เอ้า นัดก็มาด้วยนะใส่หมวกจำไม่ได้เลย
ดีครับเฮียสา
นี่
ผมเกาะติดสถานการณ์
ก็ <laughs> ทุกคนเกาะติดสถานการณ์กันหมดครับ อ่ะทีมงานส้มลายมาพร้อมแล้วโทรหนึ่ง โอ้ ดูครับ
กลับมายังครับยังครับ
โอ้โห ดูสภาพครับ <laughs> เมื่อวานนี่ ยังไม่ท่วมมิดขนาดนี้นะ วันนี้ท่วมมิดเลย ดีนะที่เมื่อวานนี่เจ้าส้มลายไปเปิดทางน้ำไหลออกได้ทันครับดูอะ น้ำนี่ก็ไหลไหลไปเรื่อยๆทางนู้น เครื่องยังสตาร์ทติดอยู่หรือเปล่า ฮะ เอ็ก เครื่องยังสตาร์ทติดไหมฮะ ยังไม่รู้เหรอ นี่คันนี้เมื่อวานนี่ติดคู่กันขึ้นมาแล้วนะ DOOSAN คันนี้ฮะ ขึ้นมาได้แล้ว เมื่อวานอยู่ได้ดูคันนี้ขึ้นไหม ไม่เหมือนกัน นัดได้ดูคันนี้ขึ้นไหม
ไม่ครับผมไปบ้าน
กลับบ้านก่อน
ครับ แบตหมด
<laughs> นี่ก็แบตหมดเหมือนกัน
เสียติ้นน่ะถ่ายไว้ได้ถ่าย YouTube ไว้ได้เสียติ้นถ่ายอยู่
ถ่ายอยู่คันนี้ใช่ไหม
ครับ
ขึ้นดึก
ดึงขึ้นมา
ขึ้นดึกไหมคันนี้ คันนี้ขึ้นดึกไหม
ไม่ ฝนตก ฝนกำลังตกเอาขึ้นเลย
อ๋อประมาณ6 โมงเลยนะ
ครับ
อ๋อ
ฝนกำลังตกกันเนี่ยตอนเอาขึ้น
ขึ้นตอนกำลังฝนกำลังตกเลย
ครับ
ขึ้นยากไหม
นั่งถ่ายอยู่ในรถน่ะ ขับรถคันนั้นก็ถ่ายอันนั้นด้วย
คันนี้ขึ้นไม่ยากแล้วมั้ง เพราะว่าติดอยู่ข้างบน เลยขึ้นไม่ค่อยยากเท่าไหร่คันนี้ขึ้นเมื่อตอนเย็นครับ6 โมงนี่แหละ6 โมงกว่าฝนลินๆครับ โอ้โหแล้วคันนี้จะทำยังไงขึ้นเนี่ย ดูดิ โอ้โห หนักกว่าเมื่อวานอีกฮะ เดี๋ยว พาดูรอบๆก่อน โอ้มาดูสภาพนี้กัน ด้านข้างนี้ฮะ โอ้ ติดขนาดนี้ แต่คนขับทีมงาน DOOSAN ยังไม่มานะฮะ รออยู่รอทีมงาน DOOSAN ครับ แต่ทีมงานโทรหนึ่งเนี่ยมากันแล้ว พร้อมแล้วอาจารย์ชูก็มาแล้ว นี่ คันนี้ ขึ้นเมื่อวานตอนเย็นนะ คันนี้ขึ้นง่ายกว่าเพราะว่าติดไม่ลึกเท่ากับคัน DOOSAN คันนี้นะฮะ นี่คือบรรยากาศตอนช่วงเช้าๆนี่ครับ บุญรอดนี่มาเกาะติดสถานการณ์เลย ว่าจะมาดู เมื่อวานนี้กลับก่อนเห็นฝนฟ้ามืดครึ้มก็เลยรีบกลับครับ นี่มาดูฝั่งนี้กันบ้างครับ ให้เห็นหลายๆด้านหลายๆมุมครับ คันนี้ดึงมาเองครับขึ้นไม่ยาก ดึงจากตรงนี้มาเนี่ย เมื่อวานนี้คันนี้ติดอยู่ตรงนี้นะดึงขึ้นมาเลยครับขึ้นไม่ยากครับตรงนี้ อ่ะดูสภาพกันเลยครับนี่ โอ้โห เห็นสภาพแล้วผมโอ้โห จะขึ้นง่ายไหมวันนี้ ภาวนาอย่าให้ฝนตกอีกนะ ถ้าฝนตกอีกนี่ งานหนักเข้าไปอีก นี่ คันนี้ก็อีกคันหนึ่งเตรียมตัวจะช่วยเหมือนกันวันนี้มี2คันนะ ที่จะช่วยกันเอาคันเจ้า DOOSAN เบอร์3ขึ้นครับ
ชื่นครับต้องไทย
เดี๋ยวเราไปสอบถามอาจารย์ชูกัน อาจารย์คิดว่าขึ้นได้ไหม ประสบการณ์ ได้สบายไหม นี่
เขาคงไม่
วันนี้อาจารย์เรามานะ นี่อาจารย์ซูเรามาแล้ว
อาจารย์คง
อาจารย์คงอาจารย์บอกว่าขึ้นได้ขึ้นได้ไม่ยาก
ฝากไลค์ฝากแชร์ครับ
นี่
ไป
<laughs> บอกคาถาแหละ
จงมองไม่เห็นเลย
จงมองไม่เห็น จงมองไม่เห็น
นี่บอกว่าขึ้นได้ขึ้นได้มันไม่ยากนะ ขอให้เครื่องสตาร์ทติด
ไงคนขับมาแล้ว
ฮะ
นู่นเดินมาแล้ว
ใช่เหรอ
ใช่ก็คน
อยากให้หมด
นี่อาจารย์ชูบอกว่า
พี่ลองเปิดปาน้ำก่อน
ขอให้มีไม้
ต้องมา
ขอให้มีไม้ครับ
อันที่จริงมันต้องอยู่ข้างบนตรงนี้ใช่ไหม
ถ้ามีไม้มานี่โอกาสขึ้นได้ครับอาจารย์ซูว่า
อีกเกาะหนึ่ง
โอ้นู่น เยอะแยะ ไม้อยู่นั่นเต็ม
ต้องตั้งอันนี้ไหม
เมื่อวานนี่ไปครึ่งหนึ่งแล้วนู่นเดี๋ยวก็เดินไปเอานู่นครับ เอามาช่วยกัน วันนี้ อ่ะ
อาจารย์ชูบอก
วันนี้
เราอันนั้นมาใส่
ยังดีที่ว่ามี2คันนะ
เดิน
เมื่อวานนี้มีแค่คันเดียว
ใจรักจัด
วันนี้มี2คันครับ มีเจ้า DOOSAN คันนี้
ขาบังตา
กับเจ้าส้มลายฮิตาชิคันนี้ฮะ
มองข้าว
จะเป็นตัวช่วย เจ้า DOOSAN เบอร์3
โอ้มจงมองตาเอ้ยจงมองตาอีก
จงมองไข่ จงมองไข่
เนี่ยฮะ อาจารย์สูบอกว่าขอให้มีไม้เยอะๆแล้วก็ขอให้เครื่องคันนี้สตาร์ทติด ประตูประเตอนี่เปิดเรียบร้อยแล้ว ดินเข้าไปยัดอยู่ข้างในเก๋งหมดแล้วมั้ง เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะ คอยติดตามการกู้เจ้า DOOSAN ในวันนี้ต่อครับ ว่าจะขึ้นไหม ขึ้นง่ายไหมขึ้นยากไหมอาจารย์สูก็มาแล้ว
ไม่ค่อยดีครับ
นี่คุณขับมาแล้วครับ นี่คนขับมาแล้วคนหนึ่งครับมาแล้ว ทีมงานของ DOOSAN นี่เริ่มมากันนะ อดใจรออีกสักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราได้ดูกันครับ นี่คนขับกำลังคุยกับเท่าแก่อยู่ นี่ฮะ <coughs> คันขับคันเบอร์3เมื่อวานนี้นี่
แต่เมื่อคืนตอนนี้ยังไม่ได้นอนเลย
นี่
งานนี้ต้อง
ต้องเปิด
ได้หัวหมู
ขี้โคลนนี้ออกให้หมดนะนี่ข้างหน้านี่ นี่กวาดนี่ เอาหน้าดินตรงนี้ออกให้หมดเลยฮะแล้วก็ค่อยเอาไม้ยัดใส่ยัดใส่ยัดใส่ไปเรื่อยๆ โอ้เห็นแล้วหนักกว่าเมื่อวานที่เห็นครั้งแรกอีก ดีที่ปล่อยน้ำได้นะปล่อยน้ำไม่ได้โอ้ผมว่าท่วมไปแล้วบัดนี้ ท่วมคันนี้ไปแล้วน้ำ
ใหม่เสียขอบคุณพี่เอ็มมากครับผม ครับท่านประธาน มายัง ด่าเลยครับ
เราก็ได้เห็นไปแล้วครับบรรยากาศช่วงเช้าๆ ฝนอย่าเพิ่งตกนะ
ก่อนบ้าง
แต่ที่อื่นได้ข่าวว่าปล่อยๆแล้วเริ่มปล่อยๆแล้วนะฝน อย่ามาอีกนะ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนละกันครับ
ตอนนี้ก็เสียเวลาไป 2 ชั่วโมงนะครับ
ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอดดั้มTeam สำหรับคลิปนี้
ต่างชาติมายัง
สวัสดีครับ
สวัสดีนะพี่เก่งจากขึ้นครับ